เอาหรือเปล่าไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ชาวเครื่องเสียงนะครับ วันนี้วันนี้เอามาชมตู้ลำโพงอเมเจอร์นะครับ ที่ทำสต็อกไว้อันนี้เป็นตู้เปล่า พร้อม network นะครับ มาอัปเดตงานสต็อกของอเมเจอร์นะครับ สำหรับ เสียงกลางนะครับ อันนี้ก็คือพร้อม ลูกค้าพร้อมที่จะเดินทางมาครับ แต่ว่าช่วงนี้ติดโควิดนะครับ เราก็เลยได้สต็อกไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าก็ทางส่งทางไปรษณีย์ก็มีนะครับ เขาจัดส่ง ผู้นี้ก็จะจัดส่งครับ เป็นหนาดำนะครับ ตู้พร้อมใส่ ส่งไปรษณีย์นะครับปลายทางก็ยังว่าท่านได้รู้นะครับ ทางสร้างก็เฮ็ดขึ้นมา จัดส่งให้เพิ่นเป็นคนส่งนะครับ อะไรเนาะพี่น้องทางฝั่งลาว พี่น้องเฮาชาวเครื่องเสียง ผลกระทบโควิด วงหมอลำหลายๆวงก็ทำการปิดไปแล้วนะครับ ธรรมดานะครับ การจัดงาน ก็ถือว่าเป็นการรวมพลนี่แหละครับก็เพิ่นก็ว่าเฮารวมพลเนาะเฮ็ด เปิดเครื่องเสียงหมอลำนะครับเฮาก็ ให้ความร่วมมือทางรัฐเพิ่นนะครับ ทำใจไว้ครับ ก็เข้าพรรษา หกเดือน คิดว่า ครับเอามาชม ตู้กันต่อครับ คือตู้เสียงกลางที่ทำสต็อกไว้ โควิดซาเจอกันแน่นอนครับ สั้นจังน้อยนะครับ เพราะว่าบ่ได้เอา ไม้กันสั่นมาครับช่วงนี้ บ่ค่อยได้ ถ่ายคลิปปานใดครับลุยงานสต็อกไว้ทีมงานเราก็สิไป ลงไร่ลงนาครับทีมสร้าง เลยได้เฮ็ดสต็อกไว้หลายๆครับ อยู่สุขสบายทุกคนเนาะครับเนาะพี่น้องเฮาชาวเครื่องเสียง พี่น้องทุกๆท่านนะครับ นี่คือตู้ ตู้เปล่านะครับ ก็สิได้ เน็ตเวิร์ก มีฝาหลังมีหยังปิดให้เรียบร้อยนะครับ
อาจจะมีส่วนอาจจะมีส่วน
จิตใจรักที่จะไปซื้อมาใส่
ไม่
ก็บอก เต็มที่ในเรื่องงานในเรื่องการปาร์ตี้ใช้ชีวิตทุกสิ่งอย่างออกกำลังกายวิ่งต้องเป็นมาราธอนเวลาแต่งตัวไปปาร์ตี้ก็ต้องแต่งให้สุด
ตกหลายเติบแล้วครับ หลังจากโควิดมานี่
เพราะฉะนั้นขอบคุณเต็มที่ทุกครั้ง
ขายไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณเต็มที่
เราก็จะสต็อกไว้น้ำ คุณภาพเสียง ต้องห่วงนะครับสำหรับตู้เมเจอร์ สวยงามเสียงดีพร้อมนะครับ ท่านนี้ก็ด้านหลังครับ ท่านได้ใส่เหล็กท่านใส่ขอบเหล็กท่านได้ยิงใหญ่นะครับ กับอะแดปเตอร์ นี่คือ ข้างในมันนะครับ มันเขาใส่เหล็กเรียบร้อย ตู้พร้อมใส่ก็มีตู้เปล่าก็มีนะครับ นี่ก็คือตู้เปล่าที่มี network แล้ว มันนี้พร้อมเซ็ตพร้อมใส่ พร้อมดอก ใบละสามหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับตู้เปล่าหนึ่งหมื่นแปดพันบาทที่เก่านะครับ เอาบุญก็ต่างก็เริ่มเนี่ยสต็อกไปอีกครับ ตอนนี้ก็เริ่ม กันมาใหม่อีกครับยี่สิบใบนะครับเราไปชมเหล็กทั้งคุณครับ ส่วนท่านี้ก็เป็นเหล็กครับ เหล็กเฟรมแฝนเขา เฮ็ดขึ้นมานี่เขากันได้ทุกตู้ เฮ็ดสต็อกไว้ พร้อมที่จะไปประกอบใส่กระตู้ครับ นี่คือเหล็ก คุณภาพเยี่ยมครับ นี่คือเหล็กนะ เตรียมพ่นสีแล้วก็สี คือเหล็ก ตู้ไม่เจอนี่ก็ จะเหล็กกับตัวตู้นี่ก็จะว่า เอาเชื่อมใส่กันก่อน เฮ็ดสีนะครับคือเฮ็ดสีแยกระหว่าง เหล็กกับไม้ สีเหล็กต่างหาก พอเฮ็ดสีแล้วเราก็สิเอามาประกอบใส่กัน สีคนละอย่างนะครับ สีสำหรับเหล็ก เข้ากันได้ทุกตู้ครับ เหล็กเขาเวลามัน ตกมันพังมาเขา มาซื้อไปเปลี่ยนใส่ได้เลย เพราะว่าสเปคนี้มันเข้ากันในทุกตู้นะครับสิว่าเฉพาะตู้ไผตู้มันนะครับเข้ากันได้หมดทุกตู้เป็นร้อยตู้เข้ากันได้หมดครับ งานเหล็กนะครับ กลับมาชมตู้ต่อนะครับ หลังจากชมเหล็กแล้ว นี่ก็เหล็กที่พ่นสีไว้นะครับ เหล็กของเขาจะเข้ากันในทุกตู้นะครับ ตัวที่พ่นสีเรียบร้อยพร้อมที่ประกอบนะครับนี่คือเหล็ก เฟรมข้างตัวที่เราที่เอาไปไปแฟนนะครับเดี๋ยวเอามาใกล้ๆครับ นี่ นี่คือเหล็กตัวตัวข้างนะครับ นี่ตัวข้างนี้คือตัวนี้ นี่นะครับ จะเป็นเหล็กตัวข้าง คือเขาสิเฮ็ดแยกออกมาต่างหากจังซี่เลยแล้วก็ ส่วนนี่คือตู้ก็เฮ็ด สีไว้ต่างหาก นี่ก็คือเหล็กเวลาเขาก็สิจัดส่งเอามาประกอบกันก่อนครับตอนช่วงประกอบ เราเอาให้ซุปให้เบิ่งครับ โอ้มือเดียว นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอ้จีฝุ่นก็จับ จะเป็นลักษณะ แบบนี้ แล้วเสียวเขามันเป็นปีกนะครับปีกรองรับตู้ นี่คือนี่คือปีกรองรับตู้ทั้งทั้งบนทั้งล่างนะครับเขาก็จะเอาเขา ผมตำตู้ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะนี้เขาเวลานั้นเวลาเขาประกอบเขาก็ เอาเข้าไปรูดได้เลยครับรูด ปึ๊บเข้าไป นี่ครับ เดี๋ยวมาขันตะปูเกลียวสี่ตัวล็อกไว้ ข้างละสี่ตัวนะครับล็อกไว้ก็เป็นลักษณะนี้ครับ คือเขาถอดไปใส่ตัวใดก็ได้ครับมันจะเป็นคือกันหมด เข้ากันหมดสำหรับตัวเมเจอร์นะครับ แล้วเอาของก็ถอดนอกออกเขาก็ตีตีออกเลยครับ ปืด ง่ายๆครับเปลี่ยน เวลามันผุมันพังมันถือ หรือว่าตู้โต๊ะตู้หยังเขาก็เอาตะเล็ก ซื้อซื้อตะเล็กไปใส่เปลี่ยนแบบนี้นะครับ ฝากติดตามนะครับเด้อ พอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้พอกันนี้กันครับขอบคุณครับผู้เข้ามาติดตามเข้ามาชมครับ